อ่ะก็จากเรื่องของประเพณีถือศีลกินผักมาเลยข้าวอื่นๆกันบ้างครับเมื่อไรแต่ว่านี่สู้ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่8นะครับมีการแถลงข่าวเร่งสอบสวนพยานคดีทุจริตและยักยอกทรัพย์ในชุมชนสหกรณ์ปาล์มน้ำมันของจังหวัดกระบี่ครับ โดยเมื่อไรแต่ว่าที่สู้ปฏิบัติการพิเศษพื้นที่8สุราษฎร์ธานีนะครับของ DSI นี่แหละครับรอยตำรวจเอกชาญณรงค์ทับซ่านรองผู้อำนวยการปฏิบัติคดีพิเศษภาคนะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ 56/2556นะครับพร้อมด้วยนายสุภชัยคำคุมผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่8รวมแถลงข่าวจากเหตุกรณีที่มีการใช้โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มคลองถมจังหวัดกระบี่กระทำความผิดนะครับและก็ได้เงินจากการใช้โรงงานกระทำความผิดไปกว่า 2,000 ล้าน
อืม
ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพและการดำเนินงานบริหารจัดการในสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกนะครับขาดสภาพคล่องในการบริหารจัดการมูลค่าหุ้นของสหกรณ์สมาชิกติดลบส่งผลกระทบต่อเกษตรกรนะครับสมาชิกอย่างรุนแรงผู้บริหารสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์มีส่วนได้ส่วนเสียมากกว่า 53,000 ครอบครัวครับ
ค่ะด้านรอยตำรวจเอกชาญณรงค์ทับซ่านหันก็บอกว่ามีการสอบปากคำพยานในคดีที่ได้ร้องขอความเป็นธรรมต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงได้สั่งการให้คณะพนักงานสอบสวนรวมกันสอบปากคำผู้ร้องขอความเป็นธรรมพร้อมด้วยพยานที่ลงนามค่ายโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มกระบี่จำกัดสาขาคลองทอมอำเภอคลองทอมจังหวัดกระบี่ของชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่ได้ให้การเพิ่มเติมต่อคณะพนักงานสอบสวนสรุปว่ากรรมการบริหารชุมนุมชุดชั่วคราวเป็นเหยื่อของการทุจริตโดยข้าราชการระดับสูงและเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่งได้รวมกันชักชวนให้มาเป็นผู้ลงนามค่ายโรงงานค่ะซึ่งนายทะเบียนได้แต่งตั้งกรรมการชุดชั่วคราวเพียง11วันเท่านั้นเองค่ะโดยผู้ที่ประสานจัดการแต่งตั้งล้วนแต่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้จึงเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดและสนับสนุนการกระทำความผิดกับผู้ต้องหานอกจากนั้นยังพบว่าข้าราชการระดับสูงของกรมสอบสวนคดีพิเศษยังสนับสนุนระดับการทำความผิดของผู้ต้องหาด้วยโดยให้ครอบครองทรัพย์ของกลางจึงยื่นให้ปปช.ไต่สวนเอาผิดในโอกาสเดียวกันก็ได้บอกเพิ่มเติมว่าการสอบสวนในครั้งนี้มีประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากได้เห็นแผนของผู้กระทำความผิดคดีนี้จึงเป็นคดีหนึ่งที่น่าเห็นใจผู้เสียหายค่ะโดยเฉพาะเกษตรกรที่มีส่วนได้ส่วนเสียมากกว่า 53,000 กว่าครอบครัวเลยพันพือกระตามก็คณะพนักงานสอบสวนจะเร่งสรุปสำนวนความเห็นทางคดีและส่งสำนวนไปยังอัยการปราบปรามการทุจริตต่อไปค่ะ
ครับด้านนายเทพิทักษ์วงชัยภาครับแกนนำเครือข่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและก็สหกรณ์สมาชิกของสหกรณ์ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่นะครับเปิดเผยว่าการทุจริตของสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดส่งผลต่อสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกอย่างมากนะครับบางรายต้องขายทรัพย์สินเพื่อสู้กับความไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะผู้ร้องขอความเป็นธรรมที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการเป็นผู้แทนของสมาชิกสหกรณ์ จากการเข้าไปเป็นคณะกรรมการเพียง5 เดือน 17 วันได้ประชุมแค่17 ครั้งจนต้องลุกขึ้นมา สู้แทนเกษตรกรนะครับเพื่อความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับ สมาชิกสหกรณ์ทุกรายและก็ในการที่ DSI นะครับสอบสวนคดีรับคดีทุจริตของชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่เป็นคดีพิเศษกระทรวงผู้ในชาวสวนปาล์มน้ำมันเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะคดีนี้มีการคลี่คลายคดีนะครับเป็นการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยขอให้ผู้บริหารกรมสอบสวนคดีพิเศษและกรมว่าการกระทรวงยุติธรรมมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรและประชาชนต่อไปนะครับเราฟังเสียงกันเลยครับ
วันนี้คณะสอบสวนคดีพิเศษนะครับคดี ทุจริตในชุมนุมสหกรณ์ปาล์มน้ำมันกระบี่นะครับได้ลงมาสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญมากเลยโดยเฉพาะวันนี้มีประเด็นที่ทางผู้ต้องหาในคดีเนี่ย บางรายที่ วันนี้กลับใจแล้วยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับโดยมีข้อเท็จจริงณวันที่เกิดเหตุเนี่ยที่สำคัญในคดีเนี่ยหลายประเด็นที่กลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้ซึ่งเคยเป็นอดีต กรรมการสหกรณ์ ได้ให้เข้า ยื่นร้องขอเป็นธรรมกับท่านทิบดีท่านทิบดีก็สั่งการว่า ความเป็นธรรมเหล่านี้ถ้าเขาให้ความร่วมมือ เรายินดีที่จะสอบเข้าสำนวนครับขอให้มั่นใจในการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษและก็คณะสอบสวนนะครับมีอะไรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราสื่อสารกันตลอดผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย น่าจะไว้วางใจเราในระดับหนึ่ง
จากการทุจริตของ ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มนะครับส่งผลกระทบนะครับ กับ สมาชิกสหกรณ์นะแล้วก็สหกรณ์สมาชิก ที่เป็นสหกรณ์ 50,000 กว่าท่านนี้ครับ โดยตรงนะครับทำให้ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับโดยเฉพาะ ผู้ร้องนะครับสองท่านนะครับ ถึงขั้นต้องขายทรัพย์สินบางอย่างนะครับที่มาต่อสู้คดีในความไม่เป็นธรรมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารกรมคดีสอบสวนพิเศษและก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะครับที่แล้วก็ให้ท่านได้มุ่งมั่นเพื่อแก้ปัญหาให้กับสมาชิกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้ง 50,000 กว่ารายนี้นะครับ